Hello everyone, welcome back to the channel ZK Zone Center วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถถัง Type 69 ที่เคยเข้าประจำการในกองทัพไทย ซึ่งเป็นรถถังหลักจากประเทศจีนที่ได้รับการพัฒนาในช่วงสงครามเย็น โดย Type 69 ถือเป็นการปรับปรุงจาก Type ห้าสิบเก้า และมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่ได้นำเข้ามาใช้งานเพื่อเสริมกำลังยานเกราะในช่วงหนึ่งขององค์การพัฒนากองทัพ รถถังคันนี้มีดีไซน์ที่ค่อนข้างคลาสสิกตามแบบรถถังโซเวียตในยุคเดียวกัน โครงสร้างภายนอกมีป้อมปืนทรงกลมขนาดใหญ่ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้กับยานเกราะและเป้าหมายภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนและปืนกลต่อต้านอากาศยานบนหลังคาป้อมปืน รูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแกร่งทนทานและออกแบบมาเพื่อการรบในสนามจริง ตัวถังใช้เกราะเหล็กหล่อและเหล็กรีดที่ให้การป้องกันในระดับมาตรฐานของยุค รถถังมีขนาดไม่ใหญ่เกินไปทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่จำกัดและภูมิประเทศหลากหลายได้ดี ระบบสายพานและล้อรองรับถูกออกแบบให้ทนต่อสภาพถนนและพื้นดินที่ไม่เรียบ เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่มีทั้งพื้นที่ราบ ป่าและภูเขาการจัดวางอุปกรณ์ภายนอกเช่นถังเชื้อเพลิงสำรองกล่องเครื่องมือและไฟส่องสว่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกในภาคสนาม ภาพรวมของภายนอก Type หกสิบเก้า จึงให้ความรู้สึกของรถถังยุคคลาสสิกที่เน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงและซ่อมบำรุงได้ไม่ยาก ภายในของ Type หกสิบเก้า ถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือประมาณ สี่ นาย ได้แก่ผู้บังคับการรถพลยิงพลบรรจุและพลขับตำแหน่งที่นั่งถูกจัดวางอย่างกระชับเพื่อให้รถถังมีขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ ภายในป้อมปืนมีระบบเล็งยิงแบบกลไกและแบบไฟฟ้าในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงทำให้สามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นก่อนหน้า แผงควบคุมและอุปกรณ์ต่างๆถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายแม้ในสภาพแสงน้อยระบบสื่อสารภายในช่วยให้ลูกเรือสามารถติดต่อกันได้อย่างชัดเจนขณะปฏิบัติภารกิจ พื้นที่ภายในอาจค่อนข้างจำกัดตามมาตรฐานรถถังยุคเก่า แต่ยังคงให้ความสะดวกในการทำงานร่วมกันของลูกเรือ ระบบระบายอากาศและการกรองอากาศถูกติดตั้งเพื่อช่วยให้สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหรือควันได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ตรวจจับอินฟราเรดในบางรุ่นเพื่อช่วยในการมองเห็นเวลากลางคืน แม้จะไม่ทันสมัยเท่ารถถังยุคใหม่แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจในช่วงเวลาที่ใช้งานในกองทัพไทย ในด้านสมรรถนะ Type หกสิบเก้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับรถถังขนาดกลาง ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศครุขระได้ดี ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่ไม่เรียบ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับรถถังยุคเดียวกัน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระยะทางค่อนข้างไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย ความสามารถในการข้ามสิ่งกีดขวาง เช่นคูน้ำหรือทางลาดชันอยู่ในระดับมาตรฐานของรถถังหลักในยุคนั้น ระบบยิงปืนใหญ่หลักมีความแม่นยำเพียงพอสำหรับการยิงในระยะกลางและระยะไกล และสามารถใช้กระสุนหลายประเภทตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ความคล่องตัวของ Type หกสิบเก้า ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศของไทยที่มีความหลากหลาย ทั้งการเคลื่อนที่ในพื้นที่ป่าและพื้นที่เปิดโล่ง ในด้านความปลอดภัย Type หกสิบเก้า มีเกราะเหล็กที่สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ในระดับหนึ่ง ระบบดับเพลิงภายในรถช่วยลดความเสี่ยงจากไฟไหม้เมื่อเกิดความเสียหายจากการรบ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีในบางรุ่นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน การออกแบบช่องทางหนีภัยและประตูเข้าออกถูกจัดวางเพื่อให้ลูกเรือสามารถออกจากรถได้อย่างรวดเร็วหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ระบบไฟส่องสว่างและอุปกรณ์สังเกตการณ์ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเคลื่อนที่ในเวลากลางคืน แม้ว่าจะไม่เทียบเท่ารถถังรุ่นใหม่ที่มีระบบป้องกันเชิงรุก แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับมาตรฐานในช่วงเวลาที่ใช้งานจริง จุดเด่นหรือจุดขายสำคัญของ Type หกสิบเก้า คือความเรียบง่ายในการออกแบบและการซ่อมบำรุงที่ไม่ซับซ้อน ทำให้กองทัพสามารถดูแลรักษาได้ง่ายและมีค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก นอกจากนี้ยังมีความทนทานและสามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ดี การที่ประเทศไทยเลือกใช้ Type หกสิบเก้า ในช่วงหนึ่งสะท้อนถึงความต้องการรถถังที่มีความคุ้มค่าและสามารถเสริมกำลังได้อย่างรวดเร็ว การปรับปรุงบางรุ่นให้มีระบบเล็งยิงและอุปกรณ์สื่อสารที่ดีขึ้น ทำให้รถถังรุ่นนี้ยังคงมีประสิทธิภาพในการใช้งาน แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตามความสามารถในการใช้อะไหล่ที่หาได้ง่ายและการฝึกอบรมที่ไม่ซับซ้อน ทำให้ Type หกสิบเก้า เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับหลายประเทศที่ต้องการเสริมกำลังยานเกราะในงบประมาณจำกัด ในเรื่องของราคา Type หกสิบเก้า ถือว่าเป็นรถถังที่มีราคาย่อมเยาเมื่อเทียบกับรถถังหลักจากประเทศตะวันตกในยุคเดียวกัน ราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับปรุง แต่โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ การจัดหาและการบำรุงรักษาไม่ต้องใช้งบประมาณสูงมาก ทำให้หลายประเทศรวมถึงไทยสามารถนำมาใช้งานได้ในจำนวนที่เหมาะสม การลงทุนในรถถังรุ่นนี้ช่วยเสริมกำลังให้กับกองทัพในช่วงเวลาที่ต้องการเพิ่มศักยภาพด้านยานเกราะโดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป สรุปแล้ว Type หกสิบเก้า เป็นรถถังที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การพัฒนากองทัพของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยแม้จะเป็นรถถังที่มีเทคโนโลยีตามยุคสมัยเก่า แต่ก็มีความทนทานใช้งานง่าย และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง ภายนอกแข็งแกร่งภายในออกแบบให้ใช้งานได้จริงสมรรถนะเพียงพอสำหรับภารกิจในช่วงเวลาที่ประจำการ และมีระบบความปลอดภัยในระดับมาตรฐาน จุดเด่นด้านความคุ้มค่าและความเรียบง่ายทำให้ Type หกสิบเก้า เป็นรถถังที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์ยานเกราะของไทย สำหรับใครที่สนใจรถถังคลาสสิกและประวัติศาสตร์ทางทหาร Type 69 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีเรื่องราวและบทบาทสำคัญอย่างมาก และนี่ก็คือการรีวิว Type 69 ในการใช้งานของไทยหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมจากวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ ZK Zone Center ขอบคุณที่รับชมครับ